เอาละครับผมกาสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยวันนี้เราก็จะมาเปิดตู้ Legendary Summon Super สิบเจ็ด นะครับผมนักสู้จากนรกของเรานี่เองนะครับผมและแน่นอนว่าข้างตู้ของเขานะครับก็ขนมาพร้อมกับตัวนรกนรกทั้งหลายทั้งนั้นเลยนะครับผมจะแค่คืออื้อหือแต่ละตัวนี้แบบว่าเรียกได้ว่าแบบ <laughs> คุณภาพขับจอนะครับขับข้างมากๆและมีถึง สิบสอง ตัวให้เลือกสรรเลยนะแต่ก็ช่างมันเถอะเพราะว่ายังไงก็ตามนะครับสำหรับตู้พวกนี้มันก็หวังแค่ แอล อาร์ อยู่แล้วนะฮะถ้าเรียกได้ว่าตัวแบบที่ข้างตู้ที่คุณควรจะได้แบบรู้สึกว่าโอเคบ้างก็คือเจ้าโอชินุสตัวนี้นะถือว่าเป็นตัวที่ออกแบบมาได้ดีมากเป็นเทพแห่ง Super Battle Road ที่เก่งทั้ง Extreme Super Battle Road เลยนะครับผมเรียกได้ว่ายังมีแบบบทบาทอันเฉิดฉายอยู่นะตอนนี้นะครับยังเก่งมากๆอยู่นะส่วนตัวอื่นก็เรียกได้ว่าก็ <laughs> นรกแตกนะครับรอ อี ซี เอ กันต่อไปนะครับบางตัว อี ซี เอ แล้วก็ยังไม่ได้ดูจะดูดีดูรอดเท่าไหร่นะครับอย่างเจ้าตัวนี้นะมังกรเขียวปัญญาอ่อนนี้นะฮะปากเบิร์นนะครับมีตัวสีเหลืองมาดูดีกว่านะแต่ก็ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกเออก็งั้นงั้นงั้นน่ะส่วนเป้าหมายหนึ่งเดียวของเรานั่นคือ Super สิบเจ็ด ผู้นี้นี่เองนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าต้องบัญเชิญกันมาซะหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งเดียวที่เราต้องการได้เลยนะฮะเร็วๆนี้อ่า global ก็น่าจะได้อัปเดตชื่อซ้ำนะครับอีกไม่กี่วันน่าจะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยแหละนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นอัปเดตนี้นะที่มันจะปิด Server Maintenance นะเพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้เราเปิดตัวนี้มาได้เนี่ยมันก็จะไม่สามารถลงทีมคู่กันกับตัว Super สิบเจ็ด สีฟ้า อี ซี เอ ซึ่งโคตรเก่งนะฮะตัวนั้นเก่งมากๆเลยทีเดียวเจ้านี้ก็เป็นผู้นำในเพจ Android นะมันก็ค่อนข้างจะทับซ้อนกันแปลกๆนิดนึงแต่ช่างมันนะฮะวันนี้เรามีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะผมคงไม่ได้เปิดทั้งหมดแน่นอนนะครับเราก็ต้องแบบยังยังบ้างนะครับอ้าวเฮ้ยอู้มาติแรกก็ แอล อาร์ เลยว่ะเซนอ้าวโถเอ้ย อ้าว what อ้าวจบเลยเหรอ ปิดคลิปเลยเหรอ ปิด เอาเหี้ย ปิดปิดคลิปเฉยเลย ท่านวีสมาพร้อมทั้งอุ้มไมและ zeno นี่คือกูจบเลยกูแลกโกฮังเพิ่มอีกตัวหนึ่งด้วยได้ไหมตอนนี้คือในตู้มีชิเลนมาแล้ว ว้าวปิดคลิปโคตรไวนะครับผมมันอะไรกันนี่นะครับซูเปอร์สิบเจ็ดเรานะครับในที่สุดดวงของก็มานะครับ multi แรกก็มาเลยตัวนี้มันดีหรือเปล่านะครับ <laughs> แล้วก็ได้ลันจีด้วยนะแต่ดาวลุงแล้วนะครับ อ้าวยังไงกันครับนี่ multi แรกก็มาเลย Super Seventeen นะครับผม First Multi นะครับผม Zeno Power ครับขอบคุณพระเจ้านะฮะโอ้พระเจ้าจริงด้วยนะครับสุดยอดจริงเลยนะเออโอ้โหไม่ได้เปิดได้นานขนาดนี้มันเท่าไหร่แล้วนะที่แบบว่ามา multi แรกแบบง่ายๆแบบนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าประหยัดเพชรได้สุดใจมากเลยนะครับผมหนึ่งขนเพชรไปเปิดเอ่อเอ่ออะไรอะเจ็ดปีเอ้ยหกปีนะครับผมที่กำลังจะใกล้ถึงนี้แล้วนะเออแต่ความจริงก็เดี๋ยวผมก็เปิดไอ้ตู้โกเทนทังอะไรเดือนหน้าอยู่ดีแหละคงไม่ได้ดองอะไรยาวไปถึงหกปีหรอก แต่ก็ได้มาแล้วนะครับผม <laughs> Super Seventeen multi แรกก็มาแล้วตัวนี้มันดีหรือเปล่าครับผมทางไหนดีครับ <laughs> มีตัวเดียวมันจะปลดถุย <laughs> โอเคนะไหนๆก็ได้เร็วนะครับผมไม่อยากให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับเรามาดูความสามารถของก่อนดีกว่านะเดี๋ยวผม ไล่เลียงให้ฟังเลยความจริงนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวที่มีการออกแบบค่อนข้างจะแปลกประหลาดมากหนึ่งตัวนะครับผมคือหนึ่งนะเป็นผู้นำในประเภท จี ที Boss นะครับอันนี้โอเคนะฮะแต่เป็นผู้นำในประเภท Android อีกด้วยนะครับซึ่ง Android แม่งมีผู้นำเยอะโคตรแล้วนะครับผมไอตัว Android สีฟ้า Android สิบสามอ่ะตัวนั้นยังเป็นผู้นำที่ดีที่สุดของ Android อยู่เลยนะครับเนื่องจาก support ด้วยตัวมันเปลี่ยนร่างก็ค่อนข้างเก่งนะครับผมแถมจะเป็นผู้นำแบบ Attack Defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ด้วยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวอุดมคติเลยสำหรับเป็นผู้นำที่ดีมากๆของ Android มันเลย แม้ว่าความสามารถมันจะดูแปลกๆบ้าๆบอๆแต่มันยังได้แบบ Tier A สำหรับผมเนี่ยนึกออกไหมคือมันยังเป็นมี lead ผู้นำที่ดีแล้วยังเป็นตัว support ด้วยแต่เจ้าตัวนี้ก็มาเป็น Android เหมือนกัน คีสี่ก็ ทีม Android มันไม่เคยขาดคีอยู่แล้วอ่ะมันแบบขนาดแบบคือตัวที่มีปัญหามากสุดก็คงน่าจะเป็นเซลล์ม่วง ซึ่งมันต้องการเก็บลูกแก้วเยอะด้วยนะฮะอันนี้มันเป็นตัวเรื่องของตัวมันเองนะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายส่วนไม้ตายเจ้าตัวนี้นะฮะคือไม่มีอะไรเลยนะครับคือตี Greatly Lower Defense Mega Colossal บ้านๆไม่มีอะไรมากมาย Less Attack หนึ่ง turn แล้วก็ Lower Defense คือแบบ เอ่อ Super Attack Effect คือมีน้อยมากไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบ <coughs> พิสดารมากมายเลยนะครับส่วน Active Skill ถือว่าพอใช้ได้นะฮะตีโดนตีเจ็ดครั้งซึ่งก็จะ lower attack defense ศัตรู สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้ในด่านบางด่านได้นะครับมันก็จะใช้ได้แค่บางด่านเท่านั้นใน Super Battle Road บางทีอาจจะใช้ยากเกินไปด้วยซ้ำนะฮะสำหรับความสามารถนี้นะ เออส่วนด่านยาวๆส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับผมก็คือ Attack Defense ตั้งต้นมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ stat มันค่อนข้างดีอยู่แล้วด้วยมันก็เลยมีพลังตั้งต้นที่ถือว่าค่อนข้างเยอะ ได้ additional สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวน Android นะครับผม Attack Defense สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่นับตัวเองที่ตีใน turn และอีก Target Goku อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆมันก็คือมันต้องใส่ทั้งสองตัวที่มันได้ทั้งสอง cat เป็น Android บวก Target Goku ด้วย เจ้า Super สิบสาม ถือว่าดีมากๆเป็นตัวที่เขาคู่ตัวนี้ได้ดีมากๆนะฮะแต่ว่ากันนั้นก็เถอะมันก็ <laughs> เดี๋ยวก็เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปรีวิวนะ เดี๋ยวก็จะเข้าใจนะ แล้วก็ลดนะครับ damage ที่จะได้รับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์พร้อมกับ Attack บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับผม แต่ได้หลังจาก turn ถัดไปนะครับผม in which after an attack after turn in which an attack was received ก็คือหลังจาก turn นั้นอะไปอีก ก็คือมึงไม่ได้ใน turn นั้นนะมึงต้องโผล่มาอีกทีหนึ่งคืออะไรของมึงวะ มันมีความสามารถค่อนข้างจะพิสดารนะครับ คือตัวห่วยๆเนี่ยผมเปิดได้ง่าย <laughs> มันพูดจริงเลยนะแม่งไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรมากมายหรอกแต่มันได้ง่ายเพราะแม่งไม่ได้เก่งนี่แหละ โอเค แล้วก็โอกาสให้ chance คีบวกหนึ่งทุกครั้งที่โดนโจมตีใส่ได้ถึงสูงสุดถึงคีเจ็ดคือตรงนี้มันควรจะได้แบบคีหนึ่งทุกครั้งที่โดนตีไปเลยปะวะมันจะมี high chance อีกเหรอ คือมันโอกาสมันก็ไม่ได้คีเพิ่มไงนึกออกมาโดนเตะฟรีๆว่างั้นเถอะเอาโดนเตะให้มันได้ active ไปเฉยอะ high chance เนี่ยถ้าเกิดมันไม่คลิกขึ้นมามันก็ไม่ได้คีเลย มันก็คือโดนเตะฟรีๆไปนั่นเองนะครับผม ก็มันก็เลยมีความประหลาดนิดนึง ส่วน link skill นะครับผมก็แน่นอนว่านะฮะก็ไม่มี Big Bad Boss อีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะคิดหนักหน่อยนะสำหรับ Link Legendary Power นะครับที่มาแทน Link Shocking Speed นะ ถ้าเทียบกับตัว Super สิบเจ็ด ตัวเก่านะครับผม Shocking Speed หาย ซึ่ง Shocking Speed แม่งเป็นลิงก์ที่แบบ Universal มากกว่าเยอะนะครับ สิ่งที่ควรจะเอาออกควรจะเป็นลิงก์อย่างแบบ Android Assault นี่ก็ยังพอได้นะ Fuse Fighter ไหม คือแบบ คือดูดิ คือมึงมาแบบ Fuse Fighter คือมึงไปยุ่งเลยกับเขาวะ อย่างมากมันก็คงได้กับซามาสุมั้งซามาสุมันก็ยังพอมีอะไร มี Fuse Fighter มี Nightmare อะไรพวกนี้ไหม แต่คือแบบมัน มันก็ไม่ได้แบบจะเข้ามาอยู่กับ Fuse Fighter อะไรเขาได้อะมันก็ไม่ควรใส่ก็ดูแปลกๆนิดนึงฮะ category ก็ถือว่าโอเคอยู่ Inhuman Deed น่าเป็น lead skill เจ้าตัวนี้มากกว่านะ เออ มึงถ้ามันจะ Inhuman Deed เนี่ย ก็ไม่ก็ Artificial Life Form อีกไหมไม่ไม่เอาอะเอา Inhuman Deed หรือ Power Absorption อะไรอย่างงี้ไหมเออ ก็ Android อะไรกันนักกันหนาวะมีผู้นำ Android เป็นร้อยตัวแล้วเนี่ย แต่ก็โอเคนะผมได้มาแล้วนะ เดี๋ยวก็รอดูคลิปรีวิวได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปปั่น link level ซะหน่อยนึงแล้วครับ เก็บเหรียญเปลี่ยนร่างเก็บอะไรบ้าง เก็บอันนี้สามห้าเก็บอันนี้เท่านี้นะครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะ เพราะว่าผมต้องเก็บเพชรไปแล้วนะ เปิดต่อคือความจริงเนี่ยกะจะมาเปิดว่าแบบได้ แอล อาร์ อะไรหนึ่งตัวก็หยุดเลยนะครับ แต่เสือกได้ก็ทีแรกก็จบนะฮะก็ multi เดียวก็มาเลยนะครับผมตัวนี้ดีไหมนะ <laughs> สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีเช่นกันนะครับ เปิดได้เปิดไม่ได้ก็อย่าโถมมันเยอะนะมันไม่ได้เก่งมากนะฮะ ไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ